ไปแล้วมันหมานครับ บ้านดอนงิ้วเพิ่นว่าไปทางไหน ตรงไปดีแล้ว นี่ก็ดอนงิ้วแล้ว บ้านเพิ่นน่ะนะครับหมู่บ้านเพิ่นอยู่ไสบัด โน่นเจริญทางใด ออกโน่นเจริญแล้วก็ไปออก หาชมดาว เอาลองเบิ่งกันสมบ่ทันเคยไปเอาถอยถอยก่อนพี่น้องถอยถอย บ่เคยคือกันแหละไปดู บ่เคยไปคือกันล่ะเพิ่นว่าเว้าว่ามันฮู้เด้อนี่สิพาเขาหลงไปไสละบาดนี้ บัดนี้เว้าเพิ่นว่าบ่เคยไปคือกันแหละเพิ่นว่าโอ้ย โอ้ย ก็นี่เด้บ้านคันพะลานบ่แม่นบ่เนี่ย โน่นเจริญดอนงิ้วคันพะลานครับ
บ้านโนนเจริญดอนงิ้วบ้านคันพลานโอ้ไปทั้งทีเนาะ เราจะไปบ้านดอนงิ้ว โนนเจริญดอนงิ้ว
แม่นครับ
ไปออกทั้งพุละ ไปหาชมดาว ไปทางไหนครับ ทางบ่เคยมาหรอกครับแต่ว่าสอกันไปสอกันมาว่าไปทางไหน กันมาสองคนก็ ย่านอยู่
บ่กล้ามาดอก
เรายัง ร่วมทางบ่ฮู้จักอิหยัง
บ่กล้ามาดอกผมทางเด้อ พอดีมาน้ำพุ่นใกล้น้ำทาง
แหม ว่าจะแบบ ทำทาง
ตื่นเช้าโอ้ยตื่นสายบ่ายเฟอฟ้า
สายบายกว่า ก็ตั้งชื่อครับ ถูกเหรอเขาเรียกตั้งเหลือครับ
แม่น แม่น
ป๊าด บ่สายจังได๋เขามาฮอดเพิ่นถ่ายคลิปแล้วโอ้เขาเขาเขาว่าว่า
ตั้งชื่อเลยสมกับแบบนี้เลย
คือครับ
บางนี้พี่น้องแถวนี้เพิ่นละปลูกข้าวโพดปลูกอย่างนี้ดีพุ่นน่ะ ข้าวโพดน้อยกำลังปลูก
ข้าวโพดเนาะ
กำลังเพียงเข่านี่ล่ะ งามงามเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เป็นเกษตรผสมผสาน พูด
เออ
เห็นไหมข้าวโพดนี่เนาะอันนั้นยังก็บักแตงกวา แตงกวาแตงลาน
ว่า
อืมอันนี้กำลังเป็นหน่วยย่างๆเขาก็เป็นดอก เห็นไหมพี่น้อง
เป็นทางดีเนาะ ทางเพิ่นเอาตะข่ายอันนั้นเฮ็ดเนาะมาเฮ็ดตะข่าย สานขึ้นไปแล้วก็มีตะข่ายโอ้งามเลยล่ะ กำลัง
เออไม่หยังละบาดนี่
ฮะ
โอ้แมคโครกำลังเห็นหยังบ่บาดเขาสิไปได้บ่ละบาด
ได้บ่
ไม่ใส่ ไม่ใส่ ฮะ ไปทางไหนครับบ้านดอนงิ้ว บ้านดอนงิ้วเพิ่นว่าไปทางไหน ตรงไปดีแล้ว นี่ก็ดอนงิ้วแล้ว บ้านเพิ่นน่ะนะครับหมู่บ้านเพิ่นอยู่ไสบัด โอ้ ไปไปเพิ่นตัดต้นไม้อยู่
ครับ
ไปครับ
ครับ
โอ้
สองข้าง
เสียงดังแน่จังหน่อยพี่น้องเพิ่นกำลังบุกเบิกทางหยังบุกพุ่นรถแมคโคร
ของได้เอาได้ว่า
เออ
มันสิก่อสร้าง
โอ้ย บักแตงเพิ่น
โอ้บักแดงนี่ข้างน้ำ
โอ้ใกล้สิเป็นหน่วยแล้วเด้อนี่
ยางยางบ่แม่นยางหยังก็
บักมี่โอ้ยอันบักไอ้หยังบักทุเรียน
นี่โอ้ย บักทุเรียน
<laughs> ต้นว่าขันเห็นต้นบักมี่ว่าขันเนาะ มึงเลยต้นทุเรียนเป็นงามๆเด้อพี่น้อง
ต้นทุเรียน
บ่ก่อนสิฮอดบักมี่ต้นทุเรียนว่าขันเห็นบ่ต้นบักมี่ต้นหนึงดกดก อุ้ยผลไม้บ่แม่นอ่างเก็บน้ำของเก่าบ่นี่
ว่า
วนไปวนมาอยู่ตะนี่
ว่าบ่แม่นคนละทีเลย
อ่างเก็บน้ำคันธลาน
คันธลาด
อุ้ยนั่นมันกำลังหางมหอยงมปูอยู่นั่น
ปะ
นั่น โอ้บ่แม่นอิหยังกระโปมอิหยังนั่น
แม่น บ่แม่น บ่แม่นบ่แม่นมันโพมันสูบน้ำเพิ่น
โอ้ยนึกว่าเป็นคน
โอ้ย บ่แม่นคน
มาน้ำกันนี่นี่เป็นคนอยู่บ่
ว่าแม่นหยังซั่น
บ่แม่นคนเจ้าเพิ่นว่า
คนอยู่ คนดีๆไป ดอนงิ้วว่าซั่น
ดอกสาเก็บน้ำ
นี่ไป
ขุดลอกสระเก็บน้ำ
ขุดลอกสระเก็บน้ำ
เป็นตะโดดเลย
บ้านดอนงิ้ว
อุ้ยไปแบบเจ้ากล้าโดดด้วยบ่สิทาย บ้านดอนงิ้วพี่น้อง
มีแขวะ
บ่มีดอกแต่ว่าปลาเป็นตะหลายอยู่เนาะ
แม่นเป็นปลาหลายอยู่ ปลาหนูสิโดดกว่าคน
บ้านดอนงิ้ว
เดินทางต่อครับต่อหมู่บ้าน บ้านดอนงิ้ว โอ้ถนนหนทางสวย สะดวกสบายแฮง
เข้ามานี่มีแต่ทางคอนกรีตกับทางยางเนาะบ่ทันได้เห็นค่อยเห็นทางแดงปานใด
อ้อ
<laughs> เราต้องไปหาลุยทางแดงน้ำปลาทุ่งหญ้าสะวันนาแล้วล่ะ
ทางหมู่บ้านทางเชื่อมหมู่บ้านนี่เป็นจั่งใด
ทางนี้มันขาดสีโพด
แล้วรถข้างหลังเนี่ย โอ้ป่ากล้วย ใส่เป้แนวนี้ละลายแนวนี้ใส่สุดลายเพราะว่าเป็นทหารสิไปรบเด้
<laughs>
อย่าไปทางนั้นเด้อ
เออนะ
ตามเมืองคงอย่าไปเด้อว่าทหาร
บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ โอ้
โอ้ มันกำลังเคียนงัว
เขาเอิ้นเคียนงัวบ่
<laughs>
นี่เขาเอิ้นเคียนงัว
ง่ายทีมันกินหญ้าก็เลยเป็นเคียน
เออเลี้ยงงัว
โอ้ย บ้านล่างโอ้ยบ่แม่น
บ้าน เออ
<laughs> คนอยู่อยู่เด้อพี่น้องแล้วมันป่ากล้วยหลายพุ่นน่ะนึกว่าเป็นบ้านบ่มีคนอยู่อ้ากล้วยเล่า นี่เรียกกล้วยหักมุกหักมิกที่เขาถามกับเจ้านั่นต้นใหญ่ๆอ่ะ
เออ เป็นต้นมันน่ะบ่
บ่เป็นต้นมันต้นกล้วย
โอ้แม่นก็แม่นซั่น
ต้นกล้วยมึงนะโอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้มันสอมาแนว โอ้ดอกกล้วยเป็นเอาไปหมกได้บ่
หลายปีเลย
ฮะ
หลายปี
ดีหลายอย่าเว้าหลาย
พุ่นน่ะเบิ่งดิแต่ละต้นนี้หลายปีครับ
บักมี่บักมี่
ทุเรียนทุเรียน
โอ้ทุเรียน
ยังแน่พี่น้อง โอ้
โอ้อันแดงๆงามๆแม่นบ่
ย
ฆ่ากันเสียล่าเนาะ
พี่น้องเขา เดินทางต่อไปตอนนี้เขายังอยู่ในบันดอนงิ้วนะครับเด้อเบิ่งนะ
อยู่จังไดกำลังสิเข้า
เอ้าเขาก็ยังอยู่ในบันดอนงิ้วด้วยนี่เบิ่งแน่พี่น้องโอ
ตอนนี้ แต่บ่ทัน้เข้าฮอด
ย
เงียบทาง
ยังขั้นในเขาบันดอนงิ้วซะบ่
อืมกำลังปากทาง
โอ้กำลังเริ่มเข้าทางเขามาทางหลังเนาะอุ้ยล้านนี่ยังนั่น
โอ้ ยนี่คือหาแต่ข้างขุนโค้ง
ล้านนี่ยังนั่น
โค้งสิล่างหยัง
โขงจังไหนนี่โน่นดินนี่ยังนี่ไหม
แม่น้ำโขงเดินพระลานหินน่ะ
ฮะ
เดินแกงหิน
โอ้พอดีเลยบ้านนี่
เงียบ
กำลังหิวพอดีเลย
หาเนี่ยกิน
พอดีเลยกำลังหิว
โอ้ยกำลังหิว
โอ้มันมีแนวกินสำเร็จเดี๋ยวมีแต่เนื้อหมูกับปลาสมเจ้าสิกินดิบบ่
ไป ไหวบ่มีหยังดอก
สกลนครเขาจะก่อยกินดิบเลย
โอ้ย ไทยอุบลดิตี้
เฮ้ยมีแต่หัวหมูหัวหมาตัว
หัวเยาว่า
มีหัวหมาเขาบอกว่ามันสกลนคร
มันเป็นโค้งหมดก่อน
เอาเดี๋ยวเขาสิออกไปเบิ่งเนาะมันก็เป็นขาวๆมันเป็นเนินดินบ่ครับเมื่อจังได
มันนั่นแล้ว
เนี่ยมันก็เป็นเนินดินบ่ขาวๆ
หาดทรายทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวมีโขดหินมีทราย
โอ้มึงเนี่ยครับ พอเรามาขายมันบ่มีขนมบ่มีอิหยังบ่ครับ
มีแต่ของหวานถั่วต้ม
โอ้ยานอ้วนเด้ โอ้คือสิบ่ทันแล้วล่ะเนาะ
ผู้จอยเอ้ย
แม่เราหัวคือสิบ่ทันแล้วบ่ต้องย่านแล้วว่ะ
ส้มพักขึ้นละสิบบ่อยแล้ว
เบิ่งเด้อ ปลาสมโอ้มันสิเบิดแล้วบ่จักนี่แม่นบ่พ่อ
ครับมา
ปกติก็สิห้อยเบิดนี่เนาะ
ครับ
โอ้
มาหอด
เขาไปเอาของอยู่ไสบัดครับอยู่อำเภอนาตาลบ่เฮ้ยไปอยู่อำเภอเขมราฐ
เข้มเข้มละ
โอ้ไปเอาเขมราฐ
เขาเฮ็ดไปเรียบร้อยแล้ว
พ่อไปเอาตะตีใด
เขาเฮ็ดไว้ค่ะ
แล้วแต่ขยันหาละมือตีสาม ตีสองตีสี่แล้วแต่ไป
บ่ ได้ได้เข้าไปทั้งหลังหม่องลานจอดรถอยู่บ่
น่าจะรถวงไหน
หม่องคัดเก็บคันละสิบบาทนั่น
เออแม่นแหละ
เห็นร้านส้มตำแซ่บๆอยู่บ่อยู่โฮมมักตะคบนั่นข้างเสียผ้ามือสอง
มีอยู่แถวนั้นละ
นั่นแหละที่ผู้คนขายร้อนๆนะ
กระเวนผมไม่ได้ไปกัน
ขายบ่ดีจังดีห่านนั่น
ไปแต่กลางคืน
เลยบ่เห็นเนาะ <laughs> พอเราไปย่ำเด็กเราบ่เห็นดอกพอเขาไปขายตอนเช้า
เนี่ยคือพี่ภาษา
แม่นครับ
น้าตาลน้าตาลสิสูน้าตาลบ่ได้
ครับไปเลยครับ
ครับผมมันหมาเด้อพ่อ
ครับผม
เบิ่งนะเราไก่สิเบิดแล้วของพ่อเราไปรับมาได้เข็มมาลาดพุ่นนะครับเดินมาขายอำเภอนาตาลเฮา
หน่อย
ไปแล้วมันหมานครับ
เรามาหน่อยเอาได้ไปลูก พูดไม่ใช่พูด หมามันเป็นตาย่าน
มันบ่เฮาดอกมันกัดหล่นแม่แล้ววะ <laughs> ไปดีกว่า เบิ่งเลยครับโอ้ยพูดนะปลากล้วยปลาหยัง
เอา
นัวหัวมวนน้ำพี่น้องไทยบ้านเฮา
มันลง
ออกก็ลงไปเบิ่งน้ำโขงก็ยังว่า
เบิ่งน้ำโขง
แม่นพูดน่ะบางทีขาวๆเป็นหาดทรายหาดหยังแม่นขาวๆ
ใช่
ก็เป็นหาดทรายเป็นน้ำโขงครับบางในลงไปอุ้ยงามเขาเลยเนาะ
งาม
ผมว่าแต่เพิ่นเฮ็ดเป็นงามช่วงเทศกาลเฮ็ดเป็นหม่องท่องเที่ยวได้เด้ มันเข้ามาจากถนนใหญ่บ่ไกลนะพี่น้อง บ้านดอนงิ้ว บ้านดอนงิ้วอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลเฮาเด้อครับเด้อเบิ่งนะบรรยากาศโอ้ย เบิ่งเนี่ย โอ้ยขี้ดินขี้หยังนำหมู่นี่ฮะเป็นหม่องท่องเที่ยวบางคนมาเฮ็ดเป็นหม่องท่องเที่ยวได้เด้อดิ แต่ว่าคนท้องถิ่นเพิ่นก็สิธรรมดาแหละครับนำหมู่นี่เป็นหม่องเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังไปแต่ว่าเราบ่เคยมาเห็นมันก็งามแล้ว เบิ่งนะ
สุดยอด
โอ้ยห้อยน้ำไหลต้นไม้สลูปสโลปไปเบิดเลยเนาะ ฮันเด้ สิมีกับอันเป็นกระป๋อมเป็นขวดไปน่ะเป็นเป็นใส่ด่างใส่หม้องบ่ เนาะ เพิ่นเฮ็ดขวดน่ะเฮ็ดขวดขึงๆไปน่ะพี่น้อง ดักใส่ด่างใส่หม้องน่ะ โอ้ มีเรือนำบ่บ่แม่นคนบ่อยู่ในเรือน่ะ อยู่ท้ายเรือโอ้บ่แม่นครับกระป๋องอีหยังนะ ฮาดสงสัยเว้าหยังก็สิบ่ได้ยินดอกตอนนี้ ลมแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย สายหาดชมดาวอยู่ไสล่ะ ต้นนาพุ่นบ่ พุ่นนะครับ หาดชมดาวโอ้วัดปากแซง หาดทรายสูงไปทางพุ่นอ้อมไปพุ่นครับ โอ้ยพอน้ำบกลงแล้วเห็นเบิดนะครับเด้อโขดหงโขดหิน สวยงามหลายครับเบิ่ง ตอนนี้เฮาอยู่ ริมตลิ่งริมแม่น้ำโขง บ้านดอนงิ้วครับผมเฮากันเฮาลงไปทางพุ่นสิเป็นบ้านคันธราชนะครับแล้วก็เป็นแก่งกระเบาตามลำดับที่เฮา ลงไปเบิ่งนะครับ นี่สิเป็นบ้านดอนงิ้ว โอ้เฮ็ดดีๆเป็นหม่องท่องเที่ยวได้เลยครับเด้องาม ท่องเที่ยวริมโขง โอ้ยลมแห้งขนาดเลยไปพี่น้องเฮากลับเข้าไปเลาะในบ้านอีกก่อนครับตอนนี้ลมแห้งพาพี่น้องมาเบิ่งวิวบรรยากาศริมแม่น้ำโขงครับผม ไปเฮา พาพี่น้องมารับลมชมวิวริมบรรยากาศแม่น้ำโขงบ้านดอนงิ้วเนาะ บ้านดอนงิ้ว
บ้านดอนงิ้ว
อำเภอหยัง
อำเภอนาตาลจังหวัด
จังหวัดอุบลเนาะอ๋อ
ราชธานี
นี่ครับบ้านเพิ่นหิมโขง บ้านดอนงิ้ว
อืม
ไปใส่ล่ะไปสัมพอเล่าหน่อยบ่
เราเราขาย นะ
นั่นแหละพี่น้องโอ้บ้านริมโขง ส่วนมากกับเขาของพอเราเราก็สิเป็นพวกหมูเนาะหมูสดไก่สดปลาทู ขนมนมเนยเบิดล่ะมีแต่ขนมหวานเราวะ
ประมาณแน่นเหมือน
แม่นเรามาแตะดึกแหละครับมันก็เลยเหลือแค่นี้แล้วก็เลาะขายไปเรื่อย โอ้
จะเรียกมันจะเชี่ยวด่าง ว้าวหมาครับ
เอาเราก็ยังว่ามันบ่เฮาแต่ว่ามันกัดโหลดยังว่าโอ้แต่ว่าคือมีแต่โอ้มีห้อยมันคือพังเบิด
มัน
บ้านล้างริมโขง
บ้านล่าง
แต่ว่ามีจานดาวเทียมเด้อ เอ้ยคือยังมีคนอยู่นี่เด้ อืมพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ
หมาบ่เห่าระวังนะ หมาไผหมามัน มันขี้คร้านบ่จักเว้ย
มันหนาว
หนาว
มันบ่อยากขยับปาก <laughs> พี่น้อง เขาบ่ได้เลาะเขาไปในเส้นกลางบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเขามาเลาะเส้นนอกบ้านแบบว่าเส้นหิมโขงอะนะบรรยากาศมันดีบรรยากาศมันได้ครับผม ถ้าพี่น้องเลาะเบิ่งนะช่วงนี้ก็นี่ล่ะเป็นยามเกี่ยวกับแม่เนาะก็ยาวไปน้ำหิมโขงนี่ล่ะ
โอ้ยใส่มันยาวเลยว่ายาว
ยาวใหญ่เติบอยู่ นะยามเกี่ยวเข่าพี่น้องเพิ่นก็ตากเข่าจังซี่ล่ะ แดดก็กำลังออก โอ้เป็นหมู่บ้านหิมโขงนี่ที่จริงเขาขี่ลัดหิมโขงมาก็ได้เด้เนาะ โอ
ที่ทายว่าหลัก
้
ไป สภาพ
พี่น้อง
แบบเนี้ย
มันสิใกล้ฮอดแล้วซะบ่
จ้ะ
โอ้ต้นมะพร้าวปานตัวนั้นโอ้ยไปบ่ได้ดอกพุ่นมันก็ยังเป็นวัดนี่แหม
ไป
ทั้งหน้าพุ่นน่ะ
คุณวัด
ไปบ่ได้ดอกลงออกพี่ดีกว่าพี่น้อง
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้แต่ว่าแถวนี้ต้นมะพร้าวหลายเนาะ พุ่นน่ะ
บ้านเก่าบ้านแก่เด้อต้นมะพร้าว้ต้นยาวหลาย
โอ ย ต้นมะพร้าวใหญ่คักเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นทางใหญ่บ่รถแล่นผ่าน
ทางอยู่แต่ว่าบ่ใหญ่ปานใดดอก
อ้าวบ่ใหญ่คือสิไปได้
ก็พอไปได้อยู่
มันต้องใหญ่แหละเนาะจึงไปได้
ไปบ่ใหญ่ปานใด
มานี่เราก็บ่พามาทางนี้เลยบ้านนี้ยาว
พาไปอีกบ่
พาไปเฮ็ดหยัง
เอาเจ้าเพิ่นว่าให้พาไป
อ๋อ
แน่พี่น้อง
ออกไปเลยบ่
จบบ่นี่เบิดบ่นี่
เบิดแล้วรถใหญ่จังเด้อ
แน่พี่น้องตอนนี้เฮาอยู่ในบ้านดอนงิ้วอยู่เด้อครับเด้อซ้ายขวาเฮาสิเลี้ยวทางขวาไป
ไก่ทางนี้สิออกไปไสนี่
บ่รู้คือกันแต่ว่า
ไก่เราไปไส
ไก่ไปไสไก่คือไก่แถวหมู่บ้านนี่
ไก่ไก่สุดท้ายก็สิเป็นไก่เลยเปลี่ยนไปเลย
<laughs> ตอนแรกเป็นไก่อยู่
โอ้ยเออ
เป็นไก่ไปเป็นไก่มาเป็นไก่ซ้ำโอ้ยมันนายแท้เด้อ
ไก่แล้วบ่ได้ ไก่
เออเราคือบ่มาจักเทื่อ
จักเลย อันสิฮู้จัก
อีหยังล่ะพี่น้องนี่
เถียงนาน้อย
มันคืออีหยังนี่
เถียงสวน
เสียงสวนเพิ่นบ่
อืม
เนาะคนอยู่อยู่นะผมว่า
อยู่
อาจสิมีคนอยู่อยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันหนาวเพิ่นก็คลุมผ้าไว้เนาะ
มาอยู่เพิ่นก็เที่ยวมาอยู่นะ
อืม
เที่ยวมาสวนมาหยังไสล่ะไก่เรา
จังว่ายันเบิ่งดูมาแล้วบ่เพราะนั้นบอกว่าตรงไปนี่ละข้ามสะพานใส่คือบ่มาจักเทื่อ
โอ้ย ว่ามันบ่แม่นเด้คันตรงไปก็ต้องเราไป
โอ้
ลงไปทางริมโขง
มันบ่แม่นไก่แล้วเด้นั่นเราเป็นไก่แล้วเด้
ไกลแล้วจังว่าบ่เห็นกันเลย
โอ้ย
อิหยังศูนย์เด็กบ่
แม่น
คืออ่า
โรงเรียนธนาคารนี่หยังน่ะ
บ้านดอนงิ้วข้าว
ปั๊มน้ำมันก็มีเด้อครับเด้อ
ธนาคารข้าว ธนาคารบ้านดอนงิ้ว
นี่บ่โอ้เหล้าเขา
ธนาคาร ธนาคารข้าว
ธนาคารข้าว
ธนาคารบ้านดอนงิ้วแต่ว่าเป็นข้าว
ธนาคารข้าว
เขาบ่ว่าข้าวติเขาว่า ข้าวอยู่บ่หั่น
ข้าวอยู่ขอไข่แต่ว่ามันอ้วนนะ
โอ้ใบไม้เขาว่าเป็นบ่ใบไม้เพราะไข่หยัง
ขอไข่อ้วนเลยว่าเป็นบ่เป็นใบ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งแล้วเราโบราณเนาะ
เว้าบ่ได้
เพิ่นก็ถอยรถเข้าอิงหนีเลยแล้วก็ย่อขึ้นเลยแต่ว่าขอไข่ตัวอ้วนแห้งอีหลี
เออ โอ้ยข้อยก็ว่าแต่บ้าไปล่ะ
<laughs> นี่ขายข้าวแล้วก็นั่งท่าอยู่ศาลาจังซี่นะครับ
อยู่ศาลานั่งเย็น
ศาลานั่งท่าหรือไผบ่อยากนั่งก็มาโยนบาตรโยนหยังได้
นั่งท่า อ๋อ
นี่
นี่บ่บ้าน
เสาเหรียญบาทเหรียญหยัง
ริมน้ำลำโพง
ตอนนี้เขาว่นถาไก่เฮาด้วยนี่ไก่เฮาคือบ่มาเถื่อโอ
นี่มาแล้วก็
้
ไก่ บ่แม่นไก่
แม่พี่น้องพูด ไปมาแล้วไก่เฮา
ไปทางไหนอะลบไปถาม
ถามไปอีกวัน
ถามเลยว่าว่าไปทางไหนล่ะแน่มากคือหายวับเลย
ไปทางไหนบ่เนี่ย ใส่สะพานเจ้าอยู่ใส่ไปที่แหละ ไปทางไหน
มันของคำดาวยัง
เออนั่นอะไรไปทางไหน
ต้องมาที่สอง
ไปบ่ตรงบ่ ไปที่เลย
โอ้ยตัดหายไปทางไหน
น้ำหาอีหยังวะโอ้ย จักสิน้ำหาเอาเห็นหยังเจ้าของเป็นไก่
สุดท้ายก็เป็นไก่
ไก่กันเลยไก่ซ้ำโอ้ย
โอ้วัดบ้านพุทธพุทธเจ้า
แม่นตั้งไปเรื่อยๆอยู่
โอ้วัดเป็นพ่อ
แม่นถ้าเขาทะลุมาหันมันสิเขาวัดโอ้ตัวบักฮุงดกอีหลีบังเนี่ย โอ้
โอ้มาใกล้ๆนี่
บักฮุงอยู่ไสกระดกคักโอ้บุญแม่เรา
เนาะ
<laughs> นึกว่าบ่มีคนอยู่ บักฮุงดกอีหลี นะนี่ถ้าเขามาหันมันก็สิเขามาวัดหันเนาะทะลุออกเส้นนั่นนะ
วัดบ้านดอนงิ้ว
โอ
แต่ชื่อวัด
้ วัดดอนงิ้ว
ชื่อวัดบ้านดอนงิ้วบ่
บ่มีบ้านมีวัดดอนงิ้วเด้อซื่อ
อ๋อ วัดดอนงิ้ว
แม่นครับ รัก
แต่ว่ามีอีหยังนั่นหลายเนาะเพื่อน
เบิ่งนะพี่น้องเขาสิออกแล้วเด้อนี่ กำลังนำไปแต่ว่าป้ากล้วยหลายครับอุ้ยเถียงนี่บ่ทันซ้ำ
ยังบ่ถูก สวยงาม
อันนี้แม่นหยังนี่ วัดบ้านดอนงิ้วหมู่ที่เก้าอำเภอนาตาล อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลฮะ
ก็ออกถนนใหญ่
เออนั่นล่ะไปที่ล่ะ
ว่าตรงนี้มัน มันที่ขามบ่ได้
นี่ว่าถนนใหญ่บ่เข้าไปนี่
ไปทางมันไปได้หรอปะ
นะพี่น้อง รีสอร์ทน้อย
โอ้ออกไปถนนใหญ่เลย
นี่ ตอนนี้เขากำลังสิออก จากบ้านดอนงิ้วแล้วครับผม